ตะโกนไม่ได้นะตะโกนไม่ได้ไม่ได้แล้วนะ
มีกี่ลูก
ไม่ถึงสิบ
จะได้หมดหมดไป เหลือนี้ ฮาเล่
รีบๆเดินให้ถึงกรงหน่อย เหมียวรีบๆเดินไปให้ถึงกรงเร็ว
นี่น่ารักมากอ่ะ
ๆไม่ไหว เออ พุ่งไปก่อนเลยเหมียว มันจะดังขึ้นเรื่อยๆ
ว่าพี่แม่
ชูชู
<laughs>
ชูมิชี่มันชูมิชี่
พี่แม่เห็นแล้วทำไมต้องทวงต้องทักต้องทวงแต่ก็ไปประกอบอยู่ดีแหละ ป้ายไม่เอาเหรอ ถามเราด้วยเราไม่
สวมหัวปะ
แฟชั่นน่ารักมากเลยอ่ะ
ไหมพรมสวมหัว
มีเซ็ตหน้าบ้างปะ
เป็นสเวตเตอร์อ่ะเขาว่าเป็นสเวตเตอร์เออแค่
มีเซ็ตหน้าปะ
โอเค
เหมือนเป็นสเวตเตอร์เหมือนไหมพรมสเวตเตอร์เนาะ
เออเออเหมือนไหมพรมสเวตเตอร์เลยพี่
ใช่ที่ถามสาวนั่นน่ะ
อุ้ยตัวนี้แบบ fierce มาก
ได้ยังเนี่ยพ่อลูกออกไปยัง
นี่มุกเธอก็ซื้อกระสอบหนึ่งเธอก็ได้ไปเที่ยวแล้วนะใส่ไปเลย
ไปวันเดียวซื้อผ้ากระสอบหนึ่ง
ที่เหลือส่งให้พ่อขายไง
เออ
เราไม่รู้จะเลือกอะไรมันสวยอะ
อืมงานสวยมากเลย
มันไม่รู้จะจะต้อง
เสื้อไหมพรมแขนยาว
อ๋อมันมีไอ้นี่ด้วยมันมีผ่าหน้าด้วยเธอ
อุ้ยน่ารักมาก เป็นไหม
ไม่มีผ่าหน้าด้วยคือ นี่สีสี
ไม่บางนะกำลังดีปานกลางหนาปานกลางเนาะ
ไม่รู้
สีฟ้าฟ้าไม่รู้ รู้จักสีฟ้านะ
น่ารักมาก สามพันเก้าร้อย บาทไม่ขายค่ะ เอาไปที่ สองพันเก้าร้อย โอ้ยปีนี้เน้นหมด พี่ ปีนี้เน้นหมดจ้าไหมพรมแบบโซคิวมากเลยอ่ะโอ้
คืออย่างนี้คือของมันเยอะมาก คือปีนี้งานกันหนาวมีมีเยอะ
น่ารักทุกตัวเลยอ่ะแพ
เลย
ท
เลยจะไม่ได้แบบ
อุ้ย
จะเน้นหมดแล้วพี่
โอ้พี่ ไหมพรมแขนยาวแฟชั่น
ลองใส่แล้วมันเป็นมันไม่เจอขอโทษ
อุ้ยดูดิ คอลเลกชันนี้น่ารักมาก
เราเลือกจะเอาอะไรต่อไปแต่ว่าไม่ได้เลือกนะมันมันสวยทุกตัว
นั่นแหละที่เจนเอามาเลย
โอ้ฉันก็ว่ามันสวยทุกตัว
ฉันก็เลยคิดว่ายังไงก็ต้องโชว์หมดแล้ว แล้วผมก็จับเสร็จเอา
จริง
นี่ตรงนี้น่ารัก
มีแบบคลุมแบบสวมนะ รวมกัน
ไม่จะเขียนนั่นแหละ
เหรออะ
ฉันเลือกตัวเดียว
เธอฉันชอบตัวนี้มากเหมือนแบบ
ฉันเลือกตัวเดียวฉันชอบ
หนุ่ม อุ้ย
เอาไป อู้ย
แป๊บนึง
พี่เจนสีเขียวมาเลย
เฮ้ย มาลาย มาลาย มาลาย
ไม่
มาลาย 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 มาลาย
เอาเขียว
อุ้ยอย่าพูด
อยากกินชาเขียว ไม่เป็นไร
วันนี้อุตส่าห์แบบไม่ไปไม่ไป
อย่าไปเลย
ใจหนึ่งก็จะไปจะไปอีกใจหนึ่งก็อย่าไปอย่าไปอย่าไปทะเลาะกันอยู่ข้างใน
สรุปไป
อย่าไปเลยเชื่อเถอะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไปเองใจหนึ่งก็ไปเลยไปเลยไปสิไปสิอย่างเงี้ย
เพราะว่า มันไม่ดีเท่าไหร่หรอก
เอาละนะ
เปล่า
โปรอีกแล้วคุณพี่
แล้ว
ปีนี้เน้นหมดปล่อยโปรให้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่ขาของจริงคือน่ารักสุดๆ สีละมุนละไมมากคุณพี่ รวมชายรวมหญิงเลยนะคะ เป็นงานไหมพรมแขนยาวค่ะคุณพี่ค่ะ ผ้าหนาปานกลางไม่หนามากกำลังดีเลยนะ งานเกรด เอ สะอาดสะอาด รีบสั่งกันเลยนะ อุ้ยตัวนี้น่ารักมากคุณพี่ อยากให้เห็นของจริงอะ เห็นเลย น่ารักสุด ขอใส่แมสก่อน เพราะว่ามัน ไหม ไหมพรม อุ้ยพี่แพทถือว่าน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาเซตแบบเซต เซตคลุม เออ เซตคลุม เซตพื้นให้ลูกค้าได้ดู อุ้ยคุณพี่ คือปังไม่ไหวนะ สองพันเก้าร้อย รีวิวส่งฟรี ก้อนนี้เท่าไหร่ สองพันเก้าร้อย ค่ะพี่ ถ้ารับรีวิวแจ้งได้นะ ได้ทุกตัว สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดหัวใจด้วยค่ะ ได้ค่ะ ชิ้นเอาดี ชิ้นเอาดีนะ โอ้ยพี่เซตนี้คือเทพบุตรจุฑาเทพเขาเรียกว่าอะไรวะ ประมาณกี่ตัวยังไม่ได้นับเลยค่ะพี่
เดี๋ยวลอง
เพิ่งเปิดนะ ตอนนี้มีสองบ้านที่ถามจำนวนตัวมา คือใครรับรีวิวก่อนก็คนนั้นได้นะคะ ปีที่แล้วขาย สามพันเก้าร้อย นะ ปีนี้เอาไป สองพันเก้าร้อย เน้นหมดนะ บอกเลยว่า อ้าวมีคนรับแล้วนี่ ขอบคุณมากค่ะ ขายแล้วนะรีวิวทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ รีวิวขายแล้วนะคะ อ่ะ โชว์ก่อนเลย จะบอกว่าเป็นไหมพรมที่น่ารักมากๆ ใครอยากให้พี่ได้เห็นของจริงนะ มีความหลากหลาย มีทั้งลวดลาย แล้วก็มีสีพื้นรวมกันในหนึ่งกระสอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะไลฟ์สดออนไลน์ขายในห้างรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะพี่ งานดี งานสะอาด
ลาล่าจะพูดอีก
คือแบบ ลาล่าเออลูลูลาล่า
เออลาล่า
สวยอ่ะมันเป็นความเขียวแบบ
อุ้ย ฮัลโหล
พี่อะ
ฮัลโหล
จีรนันท์สีบานเย็น มาแล้วค่ะ ค่าส่งประมาณสองร้อยคุณพี่ค่าส่งประมาณสองร้อยนะ โอ้ย โซคิวไม่ไหววะ คัดแต่หัวผ้าพอพี่ มาพี่ หนาปานกลางนะรุ่นนี้หนาปานกลางนะ อ่า ยกกระสอบไปแล้วอย่าลืมคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะคะทุกคนค่ะเพราะหนึ่งกระสอบเราไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะตัวไหนสวยมากพี่ก็ขายแพงหน่อยตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมานะคะ โปรพี่จ๋าโปร สองพันเก้าร้อย นะเปิดก้อนใหม่ไหมไม่ได้เปิดค่ะพี่
กัน
มีประมาณสิบลูก พี่ค่ะมีประมาณสิบกระสอบเท่านั้นพี่สั่งลูกใหม่ได้เลยนะ
โหแล้วสามพันเก้าเหลือสองพันเก้าเนี่ยจ้า
โปรแบบปีนี้เน้นหมดจริงๆคือทำไมถึงถึงโปรเยอะเพราะว่ากันหนาวงานเราเยอะมากเราขายแบบไม่ทันพี่เอาเอาตรงๆเลยนะคะ
น่ารักมาก มีหลายรุ่นเหลือเกิน
หลายรุ่นพี่สังเกตได้ว่าแพรจัดโปรตั้งแต่แบบ เดือนสองเดือนที่แล้วอะคือโปรทุกรายการเลยก็ว่าได้นะ อุ๊ยของผู้หญิงก็น่ารักมากนะคะในกระสอบเขาจะรวมชายรวมหญิงเลยนะคุณพี่ขาอย่าลืมเอาไปตีฟูนะรุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยตีฟูแล้วขายได้เลยคุณพี่งานโดยรวมค่อนข้างสะอาดนะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยค่ะ โอ้โหดูดิ ผู้ดีมากอะคัดแต่หัวผ้าพอมีสองตัว
อืมไปแล้วอ่ะไปกันหมดคุยกันหมดไม่เห็นเลย
เอามา รวมมิตรเลย
อืม
รวมมิตรรวมมิตรจิตแจ่มใสนี่ งานจะรวมนะคุณพี่ที่แคร์โชว์เป็นงานหัวผ้านะเราต้องคัดต้องแยกหัวผ้าหางผ้าก่อนที่จะขายกันด้วยนะคะ ค่าส่งประมาณสองร้อยพี่สั่งก้อนใหม่ได้เลยนะ สวัสดีทุกคนครับ อุ้ยดูดิ พี่สีละมุนมากอ่ะ
อืม
อุ้ยมีหมวกก็น่ารักคุณพี่มันจะมีตัวแบบตัวน่ารักมากกับน่ารักน้อยอ่ะ เราต้องไปแยกนะเราต้องไปคัดไปแยกเอาแต่หัวผ้าพอค่ะ
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นงานถักเลยอะเนี่ย งานถักคุ้มมากลดไปลูกละพัน
ก็สวยพอเลย
เนี่ย เป็นผ้าหนาปานกลางไม่ได้หนาเตอะนะ หนากว่าคาร์ดิแกนอะว่าอย่างนั้นเลยพี่เนี่ย แต่โดยรวมเนี่ยสะอาดค่ะ มีกั๊กด้วยน่ารักมาก เนี่ยต้องขายกัน สามพันเก้าร้อย พี่เอาไป สองพันเก้าร้อย อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักค่ะ เอาไปตีฟูเลยพี่จ๋า ผ้ามันก็จะได้ใหม่ๆฟูๆสวยๆนะ ทรงก็สวยนะพี่นะ ถ้าเราตีฟูอ่ะ ผ้ามันจะไม่ได้รีบแบนแบบนี้นะ สี่สิบห้ากิโลจ้ะพี่ เดี๋ยวจำนวนตัวแค่นับให้นะ มีไลท์ด้วยนะ เออเออคละไซส์เลย S M L X L ค่ะพี่ ขายยังไงก็คุ้มนะ งานค่อนข้างสะอาด เปื้อนเสียน้อย คุณพี่ ไซส์แบบ S M L X L เนี่ย รวมทุกไซส์เลยนะคะ ใครรับแจ้งได้นะ เป็นราคาโปรนะคะ นี่ตัวน่ารักน่ารัก เราก็ขายแบบว่า แพงหน่อย ตัวไหนสวยน้อยหน่อย เราก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมานะ นี่เห็นไหมงานสะอาดงานใช้ได้เลยนี่ เอออุ๊ยให้ดูได้ทุกตัว ให้ดูได้ทุกตัว ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเลย อะไรบอกว่าผมยังขาวเลยพี่ ใช่ไหมเลย ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยเนี่ยพี่ คุ้มมากนะ สองพันเก้าร้อย คุ้มมาก ไซส์เริ่ม S เลยนะ เนี่ย S S M L X L นี่ สวยๆครับ
พี่เห็นไฟแต่พี่
อะไรยังขาวเลยอะไรบอก อู้ดูดิ พี่ทรงมันน่ารักมาก มีทั้งแบบคลุมแล้วก็แบบสวมนะ โอ้โห
น่ารักเนอะลาย
ตัวนี้แบบน่ารักมาก
อืมตัวนี้ยิ่งน่ารัก
อุ้ยดูผ้าดิพี่จ๋า ผ้าเขาดีมากๆอ่ะ มีอะไรก่อน พี่รีบสั่งนะ เพราะว่าของมีไม่เยอะนะคะ รุ่นนี้ของมีน้อยนะเออเออเถิบเข้ามาดีกว่า
นี่อันนี้น่ารัก เออไม่ต้องเพื่อนออก
ของมีไม่เยอะค่ะ รีบสั่งนะ
นี่ดูดิอันเนี้ยน่ารักมากเลยเพื่อนกล้องมากเลย
เนาะดูดิ มุกฝากอ่านคอมเมนต์ขวามือหน่อย
นี
ต้องเดินเข้าไป
่
มีของเด็กมีลูกค้าไหมพรมเด็กม
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
ี ทักเลยลูกค้าไหมพรมเด็กพันเก้าถูกมากไหมพรมเด็ก
ผ้าดีมาก
อันนี้เดี๋ยวกำลังนับจำนวนให้นะคะ ว่ามีกี่ตัวนะลูกค้าขา
จำนวนตัว
ทักได้เลยนะ อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยนะแพท
จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์
เนาะเป็นเหมือนผ้าแบบ
จิ้มลิงก์มาเลยเนี่ยพี่ก็สวยจิ้ม
น่ารักเนาะ
จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย จิ้มมาได้ยัง
เสิร์ฟมาอีกไหมเธอหรือว่าพอดีละแบบเอาเถอะมึงปิดปิดพัดลมให้แป๊บนึง
โอเค โอเค เนี่ย โอเคเลย พี่ใครสนใจนะคะ แคปหน้าจอมาได้เลยโอ้ตัวนี้แบบเอาจริงมันน่ารักมากพี่ ต้องไปตีฟูนะ มันถึงจะเห็นทรง เนี่ย ของจริงสวยมากแม่ ใครจะสั่งรีบสั่งนะพี่ เพราะว่ารุ่นเนี้ยแคโปอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ปกติปีที่แล้วขายอยู่ สามพันเก้าร้อย นะ คุ้มมากนะ ใครเอาเอานะ
เก้าสิบแปดตัว
ร้อยตัวบวกลบไป รีวิวนับได้ เก้าสิบแปด ตัว รีวิวได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตัวค่ะ คุณพี่ แคปหน้าจอกันมาได้เลยนะคะ สองพันเก้าร้อย บาท คุ้มมากได้ทั้งชายทั้งหญิงเลย